แจ็ค แฟนฉันเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ ดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงนางเอกช่องดัง ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตร้องกรี๊ดเมื่อแจ็ค แฟนฉันนั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่กลางอินสตาแกรมเป็นถึงนางเอกช่องดัง เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับแจ็ค แฟนฉัน นักแสดงชาวไทยมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตร้องกรี๊ดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา แจ็ค แฟนฉันนั้นได้ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่กลางอินสตาแกรมเป็นถึงนางเอกช่องดัง โดยแจ็ค แฟนฉันได้โพสต์ภาพคู่กับใบหม่อนกิตติยาจิตภักดี นางเอกสาวป้ายแดงของทางช่องแปด พร้อมระบุข้อความว่ารักเธอนะใบหม่อน ขอบคุณที่ทำให้เราหยุดเที่ยว ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีและคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมาย เช่น หวานเจี๊ยบ เฮ้ย อะไรฟะ น้องยิ้มพี่ก็ดีใจ ยังโทรหาผมอยู่เลย เมื่อวาน ขณะที่พี่คนสนิทอย่างมดดำคชภา ก็ได้มาคอมเมนต์ช็อต feel ว่า มีคนดีๆแล้วก็อย่าเหี้ย ปรับปรุงสันดานให้มันดี แต่ถ้ามึงเปิดตัวเพื่อมาขายของ กูรู้ทันพวกมึง ถ้ามึงจะปวดเข่า ผิวแห้ง ตัวเหม็น กระดูกมีปัญหา กูแนะนำให้มึงไปหาหมอดีกว่ามาออกรายการนะ